สวัสดีครับ ผมกับฟาร์มเจริญทรัพย์ วันนี้ปูนมาลงนะครับ นี่ครับขายดิบขายดีครับปูนมาลงสัปดาห์ละพ่วงครับ ห้าวันก็หมดต่อพ่วงหนึ่งครับ นี่ก็เป็นปูน ที พี ไอ นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ที พี ไอ ครับเขียวกับแดงครับอย่างละครึ่งครับเราสั่งมาอย่างละครึ่งแต่เอาเป็นพ่วงหนึ่งนะครับ ก็เป็นลดราคาเป็นพ่วงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาเล่น ที พี ไอ แล้วก็สั่ง ที พี ไอ มาลงขายกันนะครับ ที พี ไอ ปูนแดงกับปูนเขียว สองเก้าเก้ากับหนึ่งเก้าเจ็ดครับผม อันนี้สั่งโดยตรงมาจากกิจไพศาลครับผม
เราสามารถค่า เลขครับ
นี่ครับมาถึงก็มีพนักงานยก อย่างนี้นะครับ ทีมงานเดิม
รอก่อนเลย เงินเราดอกเออ
นี่เรียงไว้อย่างนี้ก่อน
นางเริ่มโม้
ไม่กี่วันก็หมดแล้วเนาะ
อาทิตย์หนึ่งครับ
ครับผมสั่งมาตั้งแต่
ลงนั้นอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
สั่งสามวันที่แล้วแกเพิ่งมาส่งให้ผมวันนี้นี่
แล้วก็
ก็คุณเอายากรถเยอะ
รถก็มันบนทางแล้ว
เอายาก
น้อยเยอะเลย เนาะ
แล้วแล้วของทางทางนี้ได้ไปลงให้เขาไหม
นะครับ
ทางเนี้ย
ไม่
ของฉลองเกียรติ
ค่อยไปลงนู้น
เคยไปลงอยู่ป่ะ
จะได้ไปเออแสนเดือนก็ แล้ว
ต้องเปลี่ยนวันใจลงหมดเลยนะ
อืม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ ลง พื้นที่มันแคบ นิดหน่อยยังไม่ได้ขยายครับ
ไม่สดๆมาเลยเด้อครับ
ปูนสดๆร้อนๆจากเตาเลย
ร้อนเลย ไม่ยังแข็งไหม
มาใหม่ร้อนๆ
จากเตาก็จะร้อนหน่อย
รีบมาซื้อเด้อ ร้อนเลยลงจากรถร้อน
สั่งสั่งสามวันที่แล้ว แกว่าลูกน้องไปงานศพอะไรกันเลยไม่ได้บอกแกกันเลย เป็นคนขับใหม่มา
ไปใช้ก่อนเก็บเงินปลายทาง
โอเคครับ
บันเซอรี่ เก็บเงินปลายทางอย่างตะกี้
Đi đâu nha, bạn chui đi à?
โอ้
Quần vây đi.
ไม่ช่วยรีมาเลยเหรอ มาตะเกียบปีนมแน่มาลอยช่วยรีมาไม่เริ่มเมาดิ อันนี้ขี้ ตาเนี่ย
โอเคครับสำหรับใครที่อยากจะขายปูนก็ ดูได้นะครับนี่ แนวทาง สั่งมาขายเป็นพ่วงเลยนะครับ จะได้ถูกครับ ไม่ต้องไปรับ จากห้างนะครับ ไม่ต้องไปรับจาก ในอำเภอหรือในจังหวัด ถ้าคิดว่าขายได้ก็สั่งมาเป็นพ่วงครับ จะคุ้มกว่านะครับ ก็พนักงานลงก็บาทบาทห้าสิบนะครับ ต่อถุงครับ ค่าปูนก็ต่างหากค่าพนักงานลงต่างหากนะครับ หรืออนาคตอาจจะมีโฟล์คลิฟต์ใครมีโฟล์คลิฟต์หรือมีที่เก็บแล้วก็สามารถแลกพาเลทได้นะครับนี่ เอาโฟล์คลิฟต์ยกเอาเลย แต่ของผมยังไม่มีที่เก็บนะ ก็เลยต้องจ้างเขาก่อน มานี่นะครับผม อ่ะ ก็มีข้อมูลดีๆมา ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมถ้ามีอะไรดีก็จะ มานำเสนอใหม่นะครับสำหรับใครที่อยากเปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ